ผมขออธิบายนิดนึงนะจะได้จบสิ้นทั้งหมดทั้งปวงนะครับ คนชอบถามว่า top 10 มาครบไหมพรุ่งนี้มาไม่ครบครับ ชัดๆนะครับเอาให้มันเข้าใจกันตรงกัน คนที่ไม่ได้มาก็คือ4คนนั้น ไม่ว่าจะเป็นมาริมาหนูดี ทีน่าและก็ชมพูครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารบริษัทลงมติ นะครับผมขอผ่อนปรนต้องพูดให้เข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าการทำงานบริษัทมันไม่เรื่องของการให้อภัยหรือการเรื่องงอนมันเป็นเรื่องแบบความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าการทำงานของบริษัทเนี่ยเมื่อมันมีอะไรที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่เหมาะสมทางบริษัทจำเป็นจะต้องมีการลงโทษ นะอันนี้ต้องยอมรับสภาพ เราไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆและเราไม่อยากเท้าความ เรื่องเดิมๆ แต่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่บริษัทเสียหายนั่นก็คือชื่อเสียง และการที่ถูก แฟนคลับ นะฮะที่คนเหล่านั้นเนี่ยได้ทวิตขึ้นมาทำให้แฟนคลับเนี่ยเห็นตาเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ไปถล่ม ผู้เข้าประกวดถล่มผมถล่มบริษัท ถล่ม ไลฟ์ที่แชมป์กำลังไลฟ์อยู่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แล้วมันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกัน คนที่ทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณพงษ์ก็ทวิตออกมาชัดเจนว่ามันคือเรื่องอะไร แล้วมันก็เกิดขึ้นในจังหวะชั่วโมงเดียวกัน และมันส่งผลกระทบ เมื่อส่งผลกระทบแล้วเนี่ยมันมีสองสิ่งที่บริษัทจำเป็นต้องพิจารณาคือหนึ่ง คนที่เป็นต้นเหตุมิได้ทำอะไรให้ดีขึ้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ อย่างที่สอง บริษัทเนี่ย ยกโทษในระดับหนึ่งคือ ไม่ลงโทษในครั้งที่ทำนี้ แต่บริษัทเนี่ยออกจดหมายด่วนในวันที่30เนื้อความในจดหมายมีแค่4บรรทัด นะฮะก็คือ ไม่อนุญาต ให้โพสต์ให้ทวิตให้ใช้ข้อความใดๆหรือรีทวิต ที่ส่อเสียด นะฮะหรือก่อให้เกิดปัญหากับบริษัทอีก หมายถึงในอนาคต หากถ้ามีอีก จะพิจารณาในการลงโทษหมายความว่าครั้งนี้ให้มันจบไปไม่มีอะไร บริษัทคาดหวังว่าเมื่อโยนลงไปในกลุ่ม จะ auto sign กลับมา ซึ่งสองคนคือมาลี กับบิวตี้ auto sign กลับมาค่อนข้างทันที ที่เหลือวันที่30ไม่มีใครเซ็น อย่างที่เล่าไปแล้ว31ก็ปริ้นไปให้ สำหรับคนที่มาในงาน นะฮะทั้ง4คนนั้นก็ไม่เซ็น และพูดจาไม่เพราะ กับผู้ช่วยผมที่เอาไปให้เซ็น และมีการกดดัน รวมถึงมีการไปพูดกับอิงฟ้าชาลอตอะไรต่างๆนานาทำให้สถานการณ์มันดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ จนวันที่31คอนเสิร์ตเสร็จก็ไม่ได้เซ็นวันที่1ก็ยังไม่ได้เซ็นมาเซ็นกันเมื่อวันที่2แล้ววันที่1เย็นๆเนี่ยผมก็มีบางคนเซ็นแล้ววันที่2ถึงมาจบกันที่มาริมาเป็นคนสุดท้ายค่ำๆถ้าจำไม่ผิด บริษัทได้เล็งเห็นคณะกรรมการบริษัทไม่ใช่ผมนะฮะ ได้เล็งเห็นถึงความไม่มีความตั้งใจในการที่จะไม่ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ในอนาคต บริษัทมองเป็น2ประเด็นประเด็นแรก ถ้าการกระทำครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แต่กลับไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะมีข้อตกลงในอนาคต ข้อที่2บริษัทเป็นผู้ช่วยเหลือและให้ความจริงใจในการปฏิบัติงานช่วยหางาน แต่บริษัทไม่สามารถ นะครับ ได้รับการคุ้มครองให้ คนที่อยู่ใต้บริษัทภายใต้บริษัทนั้น ตกลงได้ว่าจะไม่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำลายชื่อเสียงของบริษัท หรือก่อให้เกิดความวุ่นวายอีกโดยเพราะว่าการไม่เซ็นคือการไม่การันตี นี่คือจุดที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับบริษัทที่เป็น บริษัทมหาชน ถึงขนาด FA โทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ นะฮะก็เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ นะครับสำหรับบริษัท เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดหนึ่ง จุดทวิตเป็นจุดหนึ่ง ซึ่งจะจบเรื่องทวิตไปแล้วล่ะ ถ้าส่งไปแล้วเขารีบเซ็นกลับมาว่าอนาคตต้องไม่เกิดขึ้นอีกก็จบ มันก็จะไม่มีวันนี้ แต่เนื่องจากน้องๆถ่วงกันไปประมาณ4วันและใช้วาจาที่ไม่สุภาพกับผู้ช่วยผม แล้วก็พิมพ์มาในไลน์กรุ๊ปที่ท้าทาย ว่าไม่เซ็น ไม่อยากเซ็น แล้วไม่เห็นจำเป็นต้องเซ็น <coughs> ถ้าไม่เห็นด้วยหมายความว่าไงไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บริษัทขอเพื่อไม่ให้ทวิตหรือทำข้อความแบบนี้อีก หมายความว่ามีโอกาสที่บริษัทจะต้องโดนแบบนี้อีกกับน้องๆเหล่านี้ถูกไหมฮะ ตีความไม่ชัดเจน ในเมื่อคุณอยู่กับเราแต่คุณไม่การันตีความปลอดภัยเราทั้งที่เราช่วยคุณทุกอย่างแล้ว มันจึงเป็นที่มาของบริษัทต้องการพักงาน ก่อนที่ทั้งหมดจะยอมเซ็น ในที่สุดทุกคนยอมเซ็นแต่ มันค่อนข้างจะช้าไป มันแสดงให้เราเห็นถึงว่าพฤติกรรม หรือความจริงใจมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที ออโตเมติก เพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ย จะลงโทษด้วยการพักงานแต่ผมขอไว้ว่าอย่าพัก บริษัทก็เลยขอลงโทษเป็นบางอย่างเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ทั้ง4คนจะไม่ได้มาปรากฏตัว นะฮะแล้วก็ไม่ได้มาเชิญมงกุฎ ประจำปี 2023 คนที่จะมาเชิญมงกุฎประจำปี 2023 เป็น 6 คน อันประกอบด้วยมาลัย <coughs> มาลี นะฮะไฮดี้ ชาลอต อิงฟ้าและใครคน บิวตี้อยู่แล้วโอเคบิวตี้ลืมเป็น6คน ส่วนอีก4คนจะได้รับเกียรติ สูงสุด มาจาก1อ๋อยาดาเทพนม 2013 มาสวมมงกุฎเดิน 2 น้องคุณปลาปรพัฒสร ดิษฐ์ดำรง 3 สุภาพรมะลิซ้อน 4 มอสน้ำอ้อยชนะพาน จะมาเชิญมงกุฎแทน4คนที่ไม่มีโอกาสได้มาในงานวันพรุ่งนี้ ชัดเจนนะครับส่วน วันอำลาตำแหน่งต้องรอคณะกรรมการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นอย่างไรและก็ไม่ต้องมาถามว่า ยกโทษหรือยังหายโกรธหรือยังมันไม่ใช่ มันเลยจุดที่ผมจะพิจารณาได้ บริษัทเป็นมหาชนมีบอร์ดอยู่ประมาณ12คน ไม่ว่าจะเป็นคุณเทเลซ่าก็เป็นส่วนหนึ่งในบอร์ดทุกคนก็เห็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าชื่อเสียงของบริษัทเป็นสิ่งสำคัญ <coughs> แล้วก็เด็กแสดงพฤติกรรมที่ชัดเจนว่า ไม่ให้ความร่วมมือในการเซ็น แสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาและ คาดว่ายังไม่ชัวร์ตัวเองว่าในอนาคต จะกล่าวหาหรือให้ร้ายบริษัทเหมือนเดิมหรือเปล่า จึงไม่กล้าที่จะเซ็น และใช้แง่ ในการบ่ายเบี่ยงและใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมทั้งพิมพ์และพูด ไม่น่ารัก <coughs> นะครับจึงเป็นที่มาของเขาต้องรับโทษ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ มิสแกรนด์อยากสร้างค่านิยมที่ถูกต้อง พอเมื่อตอนนี้น้องๆออกมาไลฟ์ขายของ ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าผมไม่อยากให้คน ไปบอกว่าให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็ไม่อยากให้น้องๆมาบอกว่ามีคนมาให้กำลังใจตั้งแต่ครั้งแรก บุญหนาฝาคลั่งเยอะแยะไปหมด ผมว่ามันเป็นการกระทำที่ผิด ทั้งคนที่อาจจะ support จริงๆและทั้งศิลปิน ที่ไปพูดแบบนั้นมันเป็นค่านิยมที่ไม่ถูก มันจะคล้ายๆกับ หลายๆเคส ที่เกิดขึ้นในสังคม เช่นลุงพลขออนุญาตยกตัวอย่าง ลุงพลหลายคนไปเชียร์เขาทั้งนั้นที่เขาทำไม่ถูก จนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ จนกลายเป็นแบบกระแส เลยทำให้คนทำผิด ยิ่งหลงตัวเองไปกันใหญ่ และเกิดเป็นคนต้องไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิด แฟนคลับทุกคนจะต้องไปพูดก่อนว่าคุณไม่น่าทำแบบนี้ ถ้าคุณไม่ทำสักพักหนึ่งแล้วเราจะสนับสนุนคุณต่อคุณต้องพูดอย่างนี้ ถึงถูกต้อง แต่ถ้าคุณจะพูดอะไรมันก็ส่วนหนึ่งแต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้ศิลปินออกมาแอคว่าขอบคุณที่แบบ ข้อความที่แบบทุกข้อความ นะฮะที่ support ที่ให้กำลังใจตลอดเวลาการให้กำลังใจคนผิด การส่งเสริมคนผิดผมว่ามันผิดทั้งคนที่ทำและบางครั้งคนที่สนับสนุนคนผิดด้วยเหมือนกับลุงพลเป็นต้นอันนี้พูดตรงๆค่านิยมแบบนี้แกรนไม่ทำ สังคมมันจะบิดเบี้ยว คนที่ไม่เหมาะสม กลับกลายเป็น คนที่จะมาเรียกความน่าเห็นใจทีหลัง โดยการมายกเมฆว่าขอบคุณที่ทุกกำลังใจถาโถมเข้ามาตั้งแต่วันแรกมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าเอาค่านิยมแบบนี้มาแสดงในสังคม มันจะไม่ใช่วัตถุประสงค์มันไม่มีธรรมาภิบาลในการใช้ชีวิต <coughs> คุณให้ฟัง ส่วนเรื่องส่วนตัวของผมต้องพูดตรงๆนะครับว่า สำหรับน้องทั้ง4คนหรือทุกคน ผมจริงใจในการทำงาน น้องทั้ง4คนนี้ ผมก็จริงใจ แล้วผมก็ค่อนข้างซีเรียส ผมเมตตาผมส่งเสริม ผมก็ดูแลอย่างดีรักใคร่เหมือนคนในครอบครัว แต่สิ่งที่ทำบอกตรงๆว่าบางทีมันก็รู้สึก ถ้าเป็นภาษาส่วนตัวก็เรียกว่าน้อยใจและเสียใจแต่ถ้าเป็นภาษาการทำงานเรียกว่า ผิดหวังในผลตอบรับ ผมจึงไม่ค่อยอยากที่จะ คิดอะไรเยอะนับจากนี้เป็นต้นไป แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่า ผมจะไปโกรธหรือไปเกลียดน้อง เพียงแค่ว่าเรารู้สึกเราอยากอยู่เฉยๆ เพราะตลอดเวลาพูดตรงๆทั้ง4คนนี้เราเป็นผู้ support นะเราเป็นผู้ support สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คืออิงฟ้ากับชาลอต เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเรากลัวว่าเรื่องมันจะไปพัวพัน นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องระมัดระวังมากขึ้น นะฮะก็ขอร้องให้แยกแยะกันให้ออกด้วย <coughs> และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกความในใจก็คือตั้งแต่ผม เลือกเขามาผมดูแลเขาอย่างดี ผมจริงใจกับเขาผมฝากงานเขา ทุกงานถ้าไม่ได้รับการหยิบยื่นหรือฝากหรือขายหรือขอร้องหรือบังคับ มันก็จะไม่มีหรอกครับงาน เหมือนกับบิวตี้วันนี้ครับ ผมเริ่มฝากผมเริ่มขอแค่3 วันงานก็เยอะ ผมก็หวังว่าบิวตี้ จะต้องเป็นเด็กที่ดีและไม่เปลี่ยนตัวเอง และก็ไม่ต้องมาประชดประชันอะไรบิวตี้เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าช่วงนี้ผมต้องชดเชยให้บิวตี้ เพราะบิวตี้ถูกละเลย ถูกทิ้ง บางทีบิวตี้เหมือนแกะหลงฝูงถ้าไปกับกลุ่มนี้ เพราะมันจะอยู่คนละเวอร์ชั่นตลอดเวลา จบเรื่องนี้แต่สิ่งที่ผมจะพูดว่า ผมดูแลอย่างดีผมส่งเสริมงานอย่างดีผมช่วยเต็มที่เต็มความสามารถผมมีความสุขผมเห็นน้องได้ตังค์ได้ชื่อเสียงได้พวงมาลัยได้ทุกอย่างผมมีความสุขหมด แต่ผมจะบอกคุณครับ การพยายามทำดีที่สุดของผมอะบางทีเวลาผมเจออย่างนี้ผมจะกลับมาคิด น้องๆทุกคนอยู่ใน safety zone ที่ผมดูแลอย่างดี เดินทางไปประกวดต่างประเทศ คุณรู้ไหมเราให้นั่ง business class อย่างเช่น Beauty ตั๋วประมาณ 180,000 บาท ทุกคนเราให้นั่ง ชมพูไปประกวดฟิลิปปินส์มาริมาไปประกวดมาเลเซีย วันไป ชาขายได้500แล้ววันไปประกวด ผมไปส่งยกเว้นทีน่าเพราะผมติดงานหรือไปต่างประเทศผมไม่แน่ใจ มาริมาได้มงมาผมไปรับถึงสนามบิน การติดต่อสื่อสารระหว่างการประกวด พูดคุยอยู่ตลอดเวลา สอนตลอดเวลาขณะเก็บตัว ผมทั้งคุยกับนางงามเป็นลูกน้องผมก็คือคุยกับผู้เข้าประกวดของผมนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นทีน่า นะครับไม่ว่าจะเป็นชมพูไม่ว่าจะเป็น นั่นแหละมาริมา ผมได้คุยอยู่ตลอดเวลา support เต็มที่ แม้กระทั่งเลือกคำถ้าจะตอบยังไงตอบอย่างนี้เลือกหมดและผมคุยกับเจ้าของเวทีนั้นๆด้วย เพื่อให้เจ้าของเวทีนั้นๆเกรงใจผม ยอมรับตัวแทนจากผมและให้ พิจารณา ไม่ได้เส้นนะครับแต่ให้พยายามมองเด็กของผมให้มีมูลค่าสูงที่สุดด้วยความคุ้นเคยกัน นะครับ ทำอย่างนี้กับทุกคน บินด้วยชั้น Business Class ทำทุกอย่างให้หมด มีหน้าที่แบบเก็บเรตติ้ง เชิดหน้าชูตาผมทำเต็มที่ นะฮะและเป็นประเพณีผมก่อนขึ้นเวที สมมุติประกวดคืนนี้ ประมาณสักสมมุติประกวด 2 ทุ่ม 1 ทุ่มผมจะส่ง message สุดท้ายไป ขอให้ชมพูประกวดอย่างมีความสุขไม่ต้องเครียด ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นพอครับ จะมีการอวยพรแบบนี้ทุกคน เป็นธรรมเนียมผม เหตุการณ์เกิดขึ้นกับชมพูชมพูบอกว่าชมพูเป็นเด็กดีชมพูรักผมผมก็ happy นะแต่บางอย่างผมจะบอกว่าบางทีชมพูก็ไม่ได้สนใจ คำพูดกับการกระทำบางทีมันก็ไม่เข้าใจว่ามันจะย้อนแย้งกันไหม วันที่ชมพูจะขึ้น Face of Beauty ตอนกลางคืนผมส่ง message ไปก่อนขึ้นประกวด Beauty ไม่ได้อ่านเอาโทษทีไม่ใช่ Beauty ชมพูไม่ได้อ่านไลน์ผม ที่ Face of Beauty วันที่ประกวดคืนนั้นไม่ได้อ่านไม่เป็นไร ผมนึกว่าน้องอาจจะไปเตรียมตัว standby หลังเวทีแล้วอาจจะยุ่ง ผมก็นึกว่าเดี๋ยวลงมาก็คงจะดู <coughs> ก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดู ผมก็เอ๊ะวันรุ่งขึ้น ก็ยังไม่ได้ดู นะวันต่อไปก็ไม่ได้ดู จนเขาไปทงไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไปไหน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 อะไรเสร็จ ไม่ได้ดู จน เอ๊ะจำได้ไหมแชมป์บิวตี้เอ้ย ชมพูอยู่ฟิลิปปินส์ต่ออีกหลายวันเนาะ 3-4 วัน ประมาณ 3-4 วันก็ยังไม่ได้ดู จนกลับมาถึงกรุงเทพผมโทรบอกคุณแวน ซึ่งไปรอรับ ชมพูที่สนามบินสุวรรณภูมิกับแชมป์ ผมบอกว่า ฝากบอกชมพูด้วยให้อ่านไลน์คุณณวัฒน์ด้วย <coughs> ผมพูดตรงๆนะครับผมเป็นผู้ใหญ่ แล้วผมโตผมอยู่ในตำแหน่งนี้เวลาผมส่งไลน์อะไรไปเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกน้องหรือคนใต้บังคับบัญชาต้องอ่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่จำเป็น ผมเคยเป็นลูกจ้างช่อง3มาก่อนคุณประวิตรมาลีนนท์ถ้าไลน์อะไรมาหาผมเนี่ยคือมันจะต้องอ่านและตอบทันทีทุกครั้งต้องไม่เกิน5นาทีต้องตั้ง alert และต้องปักหมุดเอาไว้เลยว่านี่คือไลน์ของผู้ใหญ่ แต่4วันผ่านไปปราศจากการอ่านและการตอบรับ ลงจากเวทีไม่คิดจะ message อะไรมาหาผมถ้าคิดจะ message มันต้องเห็นไลน์ผมไม่ คือไม่สนใจผมเลย <coughs> จนผมรู้สึกแย่ผมเลยบอกแวนว่า ไปรับ ชมพูแล้วช่วยกระซิบบอกชมพูว่าพี่ส่งไลน์ไป ให้ขวัญและกำลังใจก่อนขึ้นเวทีจนป่านชนี้ยังไม่เปิดไลน์พี่อ่าน และประกวดเสร็จก็ไม่มีอัปเดตอะไรเลยกับพี่ เอาบอกตรงๆว่าน้อยใจและเสียใจ จนคืนนั้นบิวตี้มาถึงไม่ใช่บิวตี้กลับมาจาก Face of Beauty ชมพูกลับมาถึง airport ประมาณสัก5 ทุ่มมั้ง น้องส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนตี 2กว่า ขอโทษพอดีแบบ ลืมแล้วก็ที่นั่นแบบพอดียุ่งยุ่งอยู่ก็จะสารพัดสารเพอะเหตุผล ยุ่งยุ่งอยู่ Wi-Fi บางทีก็มีปัญหาไม่ ทำไมแต่ก่อนเราคุยกันได้แล้วคุณก็ฟิลิปปินส์ Wi-Fi ที่ไหนก็มี มั่นใจสถานที่ประกวดมี โรงแรมมีทุกที่มี อ้างเหตุผลเพียงแค่พอดียุ่งยุ่งอยู่แล้วที่นู่น Wi-Fi ก็หายากผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าลูกน้องผมติดต่อคุณได้ทุกครั้ง เช่นจะกลับไฟนี้นะนี่นะคุยกันได้ทางไลน์หมดยกเว้นคุณไม่อ่านผม ผมน่าเสียใจไหม และน้องทุกคนผมไม่ได้คาดหวังว่าผมอยากจะได้อะไรจากคุณ ผมสอนให้เด็กทุกคนอย่าเทคอย่างเดียวแม้กระทั่งกับแฟนคลับคุณจะไปเอาเงินเขาคุณจะเอาของเขาคุณให้อะไรเขากลับไปบ้าง ถ้าคุณ take never give ชีวิตคุณไปไม่ได้ไกลผมไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ ตั้งแต่ชมพูกลับมาจากฟิลิปปินส์ ยังไม่ได้มาสวัสดีผมอย่างเป็นทางการกลับมา ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีน่าไม่ว่าจะเป็นมาริมานี่แหละผมไปรับเขาถึงที่ก็ถือว่าได้ทักทายกัน แต่ผมจะบอกให้ไหมครับ ผมจะสอนเอาไว้ เพื่อรุ่นต่อๆไปด้วยผมขอสอนดังๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรุ่นหน้ารวมถึงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนว่า คุณจะลืมใครก็ลืมได้แต่คุณต้องไม่ลืมปฏิบัติอันความเหมาะสมแก่ผู้ที่ให้โอกาสและบริษัท โดยเฉพาะคนที่คอยผลักดันคุณ มันคนคนนี้ไม่ใช่เศษเดนไม่ใช่เหลือเดนของใคร ไม่ได้อยากได้อะไร ลูกอมสัก1 เม็ด ชมพูยังไม่หยิบติดกระเป๋ามาจากฟิลิปปินส์มาให้พี่ณวัฒน์ครับชมพูขอบคุณที่ส่งชมพูไปบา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 อันนี้เป็นของฝากจากฟิลิปปินส์ เสื้อยืด ริมถนนสักตัวหนึ่ง พวงมาลัยสักอะไรนะพวงกุญแจสักพวงหนึ่งที่ airport ไม่มีใครเคยมีเลยทุกคน ทุกคน มาริมาก็ไม่มี เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ผลัก แต่เขาซื้อมาฝากช่างแต่งหน้าได้ช่างทำผมได้ฝากเพื่อนได้ไอ้นู่นฝากผมมองอยู่ผมเห็นแต่ผมไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำใจต้องไปฝึกกัน ปากพูดได้ว่ารักป๊าป๊ารักตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ถ้าผลงานคุณไม่เคยมีอะไรที่แสดงถึงความรัก ต่อให้พูดรักสัก100 ครั้ง ผมก็ไม่รู้สึกอะไร นี่คือความจริง ถ้าไม่จริงมาแฉกันได้ ผมอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเขานิสัยไม่ดีแต่อาจจะเป็นเพราะความเคยชินว่า ฉันมีหน้าที่เอาได้อย่างเดียว ฉันจะไม่ได้ take care ใคร แม้กระทั่งคนที่สำคัญที่สุดของคุณผู้ที่ให้อีกหนึ่งชีวิตบนเส้นทางนี้ นี่คือความในใจที่ผมเก็บไว้นานแสนนานทุกๆคนที่ผมส่งออกไป ถ้าจำไม่ผิด มีไฮดี้ให้อะไรสักอย่างที่มาจาก อียิปต์ ในรุ่นนี้ แต่ที่แน่ๆที่ผมพูดนี้คือเรื่องที่ผม เจอ แล้วมันจุก มันจุกอก แม้กระทั่งทีน่า เมื่อวานซืนนี้ วันที่3ส่งเมสเสจมาบอกว่าอยากจะขอโทษและเข้าพบ ผมตอบกลับไปว่า เดี๋ยวจะนัดไปขอเป็นโอกาสหน้าจนป่านนี้ เมื่อเช้านี้นะเมื่อกี้นี้ ผมไม่รู้ตอนนี้เป็นไงทีน่ายังไม่เปิดอ่านเลยครับ ทั้งๆที่มีเรื่องร้อนใจแต่ไม่อ่านข้อความที่ผมรีพายกลับ ส่วนคนอื่นอ่านแล้ว แล้วก็ ขอบคุณค่ะกลับมา ผมไม่รู้ว่า ปัจจุบันเด็กๆรุ่นใหม่คิดอะไรอยู่ <coughs> มันอาจจะเป็นนิสัยที่ติดตัวมาแล้วไม่เป็นธรรมชาติของเขาหรอ หรือเป็นสิ่งที่เขาเพิกเฉยต่อผู้บริหาร ต่อคนที่ให้โอกาสเพราะฉะนั้นนี่ผมพูดให้ฟังแบบชัดถ้อยชัดคำ คุณจะไปไหนดูแลคุณอย่างดีรถเอาผาดไปรับแห่แหนกระเป๋าผมยังซื้อยี่ห้อเดียวกันให้เลยครับทุกคนที่มีกระเป๋าใหญ่ๆออกเดินทาง ให้นั่งเครื่องบินอย่างดี ดูแลกันอย่างดี support อย่างดี กลับมา ช็อกโกแลตสักชิ้นหนึ่งยังไม่เคยมีให้เลยครับ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรหยิบโปสการ์ดในห้องที่พักของโรงแรมฟรีน่ะเขียนสักคำหนึ่งว่าขอบคุณมากนะคะนะตึ๊ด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 แค่นี้ก็ชื่นใจแต่ไม่มีครับเพราะเขาคิดไม่ถึงเราเขาไม่เคยคิดถึงเรา คนคิดถึงเขาไม่ทำกันแบบนี้ คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ ทำไมคุณคิดถึงช่างหน้าช่างผมได้ผมเห็นช่างหน้าช่างผมเอาของที่คุณมาฝากมาคุยกันทำไมผมไม่เคยได้ แต่ผมก็ไม่เป็นไรผมก็มองผ่าน แต่วันนี้ที่ผมพูดให้ฟังผมจะรู้ว่า ถ้าคุณคิดจะปรับปรุงตัวเองคุณต้องปรับปรุงอะไรกันบ้าง ไม่มี เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่อ่านไลน์ผม และไม่ reply ไลน์และไม่ส่ง message มาหลังประกวดเสร็จทิ้งกันเป็น 3-4 วันผมว่ามันไม่ work ถ้าผมจะบอกว่าบ้านคุณไหม้ป่านนี้ก็เหลือแต่ตอ ถูกไหมฮะ การไม่สนใจข้อความเจ้านายถือเป็นความที่ไม่เหมาะสม การที่กลับมาไม่แวะมาหาหรือไม่ report เป็นเรื่องเป็นราวก็สิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ต้องซื้อของฝากผมเยอะแยะ โปสการ์ดใบเดียว เสื้อมะนิลาตัวหนึ่งเสื้อมาเลเซียตัวหนึ่งมีไหมไม่มี ไม่มีไม่ได้อะไรหรอก แล้วจะมาบอกว่าผมทำไมไม่ให้นู่นให้นี่ให้นั่นอีก คุณให้อะไรเราบ้างไหมกลับมา เรามีแต่ให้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 แล้วคุณก็จะเอาอีกจะเอาอีกทำไมอ่ะทำไมอ่ะน้อยใจอ่ะไม่พอจะเอาอีกอ่ะจะเอาอีกทำไมไม่พาไปนู่นทำไมไม่ให้นี่ คุณเคยรู้ไหมว่าน้ำอ่ะถ้าคุณตักทุกวัน มันก็แห้ง เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นฝากบอกทุกคนด้วยว่า เราจะสอนคนเราจะ treat คน อย่า treat คนแบบผิดปกติ ผิดก็คือผิด ถ้าคุณอยากให้เขามีชีวิตกลับมาได้คุณต้องบอกว่าเขาผิด แล้วให้เขาไปแก้ไขอะไร <coughs> ไม่ใช่ว่า จะมาชม จะมา support จะมาให้กำลังใจให้กำลังใจคนผิดเนี่ยนะ แล้วคนผิดก็เอาสิ่งเหล่านี้มาชื่นชม เป็นภูมิคุ้มกันตัวเองว่าขอบคุณตั้งแต่วินาทีแรกเลยมีแต่กำลังใจส่งมาเต็ม แปลกคน อ่ะจบเรื่องมีอยู่แค่นี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาถามอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม และในอนาคต ก็ไม่ได้พักงานนะครับสรุปแล้ว สบายใจได้เรื่องพักงาน ส่วนเรื่องขึ้นอำลาตำแหน่งเดี๋ยวรอแจ้งอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ <coughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูสแน็คกับบิวตี้เนาะต่อพรุ่งนี้นะครับใครที่อยากจะเข้าชมโชว์77 คนพร้อมเปิดตัวมงกุฎและโชว์พิเศษจากอิงฟ้าพลาดไม่ได้ที่ MGI Hall ชั้น 6 โชว์ DC ซื้อบัตรหน้างานได้เลยตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไป บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับ <coughs> น้องๆอยากเข้ามาคุยกับบอสใช่ครับ <coughs> แต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่างคุยแล้วก็ถ้าจะคุยกับผมคงไม่ได้ผมต้องคุยกับคณะกรรมการบริษัท นะครับอย่าลืม ใครที่ จะไปชมพรุ่งนี้ ตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปซื้อบัตรหน้างานได้เลย490และ990นะครับ490และ990ผมฝากแฟนคลับอิงฟ้าชาลอตทุกคน ช่วยดูแลอิงฟ้าชาลอตให้ดี นะฮะ อยากให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยมีเพื่อนที่ดี นะครับแล้วก็มีแบบอย่างที่ดี ชีวิตจะได้ก้าวไกล แต่ตอนนี้น้องก็ดีครับ ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกี่ยวกับอิงฟ้าชาลอตนะครับ บายแล้วทุกคนสวัสดีนะครับ